สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา 5310063101 สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับจะแสดงวิธีการทำแฮนด์จักรยานนะครับ อันนี้คือตัวอย่างชิ้นงานนะครับ ผมจะลองสเก็ตใหม่ทำใหม่ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะใช้คำสั่ง 3D Sketch นะครับ เป็นการสเก็ตแบบ 3 มิตินะครับ เลือกลาย เรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาครับจะเป็นการกำหนดขนาดนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อกำหนดขนาดเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะ ทำการ fillet นะครับ fillet diameter รัศมีเท่ากับ 80 นะครับ เลือกมุมนี้กับมุมนี้นะครับ เสร็จแล้วโอเคนะครับ ครับ เมื่อเสร็จทั้งหมดแล้วครับ ก็ ออกจากการสเก็ตนะครับ ต่อมานะครับผมก็ กดชิปนะครับ เลือกที่ จุดนี้กับเส้นนี้นะครับ แล้วก็เลือก สร้างเพลนขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็สเก็ตนะครับ สเก็ตวงกลมนะครับ ลงบน plane ที่สร้างใหม่ขึ้นมานะครับ โดยที่กำหนดให้ diameter เท่ากับ 25 นะครับ 25 ครับ เสร็จแล้วก็ โอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย ต่อมาผมจะใช้คำสั่ง sweep นะครับ sweep เลือกที่วงกลมแผ่นนี้นะครับ ไปตามเส้นนี้นะครับ ก็จะได้เป็นรูปสามมิติออกมาแบบนี้นะครับ ต่อมาก็กำหนดความหนานะครับ thin feature นะครับ ความหนาของขอบนะครับ เท่ากับ 1 มิล เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ ก็จะได้ รูป แบบนี้นะครับ เป็นแฮนด์ข้างหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะใช้คำสั่ง mirror นะครับ mirror โดย plane นะครับ ที่ทำการ mirror คือ right plane นะครับ ส่วนชิ้นต้องการ mirror ครับ ให้เป็น sweep ไปเลยนะครับ sweep กับ thin ครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับชิ้นงาน แฮนด์จักรยานก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา 5310063101 สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ จะแสดงวิธีการทำแฮนด์จักรยานนะครับ อันนี้คือตัวอย่างชิ้นงานนะครับ ผมจะลองสเก็ตใหม่ทำใหม่ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะใช้คำสั่ง 3D Sketch นะครับ เป็นการสเก็ตแบบ3มิตินะครับ เลือกลาย เรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาครับจะเป็นการกำหนดขนาดนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อกำหนดขนาดเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะ ทำการ fillet นะครับ fillet diameter รัศมีเท่ากับ 80 นะครับ เลือกมุมนี้กับมุมนี้นะครับ เสร็จแล้วโอเคนะครับ ครับ เมื่อเสร็จทั้งหมดแล้วครับ ก็ ออกจากการสเก็ตนะครับ ต่อมานะครับผมก็ กด shift นะครับ เลือกที่ จุดนี้กับเส้นนี้นะครับ แล้วก็เลือก สร้าง plane ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็สเก็ตนะครับ สเก็ตวงกลมนะครับ ลงบน plane ที่สร้างใหม่ขึ้นมานะครับ โดยที่กำหนดให้ diameter เท่ากับ 25 นะครับ 25 ครับ เสร็จแล้วก็ โอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย ต่อมาผมจะใช้คำสั่ง sweep นะครับ sweep เลือกที่วงกลมแผ่นนี้นะครับ ไปตามเส้นนี้นะครับ ก็จะได้เป็นรูปสามมิติออกมาแบบนี้นะครับ ต่อมาก็กำหนดความหนานะครับ pin feature นะครับความหนาของขอบนะครับ เท่ากับ 1 มิล เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ ก็จะได้ รูป แบบนี้นะครับ เป็นแฮนด์ข้างหนึ่งนะครับ ต่อมาก็ใช้คำสั่ง mirror นะครับ mirror โดย plane นะครับ ที่ทำการ mirror คือ right plane นะครับ ส่วนชิ้นต้องการ mirror ครับ ให้เป็น sweep ไปเลยนะครับ sweep กับ thin ครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับชิ้นงาน แฮนด์จักรยานก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ